สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่มากันที่มากันที่ธาตุน้ำติดไว้ที่ธาตุน้ำใช่ไหมธาตุน้ำมาช้าอาจารย์ก็เลยมาโชว์หน้าให้ดู โอเคว่าอ่ะกล้องของอาจารย์ยังเซ็ตไม่ได้เลยมันเป็นอะไรไม่รู้ ดับอัดอัดละอัดแล้วดับดับแล้วอัดอืมประมาณนั้น อาจารย์เลยใช้กล้องตัวนี้แล้วกันเนาะโอเคไหมอ่ะมามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำนะคะ น้ำได้แก่กรกฎมีนพฤศจิกนะคะสิบหก สิบเอ่อสิบหกถึงสามสิบมิถุนายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรมา ขอพลังงานหลักของน้ำหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักนะคะ King of Swords ค่ะ อาจารย์เปิดไพ่ก่อน ในด้านของความรักของคุณสถานการณ์ของคุณห้าใบ แล้วก็คนที่คุณรักห้าใบ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอัดคลิปของคน เดี๋ยวอัดคลิปวันต่อๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณลองดูวันของคุณที่รออยู่ อาจารย์มีการอ่านไพ่ใหม่ๆขึ้นมานะคะอ่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ น้ำจ๋า น้ำได้แก่กรกฎมีนพฤศจิก อาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิป วันที่อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คุณไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีอะไร ในธาตุอะไร โอเคไหมอ่า อ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม แนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ โอเค มา เปิดไพ่ให้หมดแล้ว ไพ่ใบแรกหนึ่งใบ ไพ่ใบแรกหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณเลยนะคะ ไพ่ใบแรกได้ King of Swords ในด้านของความรักสถานการณ์ของคุณห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบ ไพ่ใบแรกเป็น Knight of Swords Knight Knight ไม่ใช่ King Knight of Swords มีความรู้สึกว่าในด้านของความรักหรือตัวตัวตนของคุณตอนนี้เนี่ย อย่าหวั่นหวั่นอารมณ์อารมณ์กำลังจะเกิดอารมณ์แบบลุยลุย บุกตะลุยไปข้างหน้า มีความรู้สึกถึงความใจร้อน มีความรู้สึกว่า ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องไปแล้วล่ะ มันจะต้องเขาเรียกว่าพร้อมจะฝ่าฟัน พร้อมจะ วิ่ง พร้อมจะเดินหน้าไปในสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นสถานการณ์ของความรัก ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็คงจะถ้ารักเขาชอบใครก็คงแอบชอบ ก็คงลุยในสถานการณ์นั้นๆนะคะ ระวังเรื่องของงานงานที่เป็นงานหนัก รายได้อาจจะไม่พอค่าใช้จ่ายสักเท่าไหร่ก็ยังเหน็ดแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ประมาณนั้น ยังต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าคุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน พร้อมจะลุย ยังมีกำลังใจอีกเยอะในการที่คุณจะลุยไปได้นะคะไพ่ห้าใบของคุณ Ace of Pentacles ดีที่ผ่านมาได้โชคได้ลาภไหมได้งานมาไหมคะ ได้งานฟุกฟุกหรือได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนโต ได้เงินก้อนโตเงินที่มาจากฟ้าหรือการได้ได้รับค่าเช่า ค่าเช่าบ้านที่ดิน อะไรอย่างเงี้ยสินทรัพย์ของคุณแปลเป็นรายได้ได้ประมาณนั้นนะคะ น้ำจ๋าอยากได้เงินก้อนโตไปทำอะไรจ๊ะ ในความรักความสัมพันธ์ยังมี The Moon ยังมี Two of Cups ยังมี Knight of Swords ยังมี Ace of Cups เป็นความรู้สึกยังไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ ยังเกิดความ ความคิดว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้สองดาบคือการตัดสินใจไม่ได้ การตัดสินใจที่จะทำยังไงทำอะไรกับความความสัมพันธ์นี้ดี การนิ่งเฉยเพื่อไม่ไม่อยากคิดอะตอนนี้เครียดเบรกทุกอย่างไว้ก่อนได้ไหมเครียด อยากหยุดนิ่งๆ อยากหาทางออก อยากคิดก่อนว่าจะทำยังไง บางครั้งเกิดอาการของการนอนไม่หลับจิตตก ทุรนทุรนทุรายประมาณนั้น Ace of Cup ความรักมันยังอยู่ตรงนี้ คุณมีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะความรักหรือว่าคุณอาจจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจใครบางคนนะคะ หรือการโดนแทงข้างหลัง การพูดไม่จริง พูดปด พูดไม่ซื่อ มีคนเข้ามาใหม่ๆเหรอในความสัมพันธ์ Page of Cup มีคนพยายามจะมาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นอะไรให้กับคุณ หรือคุณอาจจะไปร้องขอโอกาสจากใครก็ได้นะคะ เป็นการร้องขอโอกาส ที่จะสามารถความพัฒนาความสัมพันธ์ไป เพราะว่ายังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน เขาเรียกว่ายังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีใจ ยังมีสิ่งที่มันสามารถสร้างกันไปแล้วมันไปกันได้ประมาณนั้น คนที่คุณรักรู้สึกยังไง Queen of Swords ค่ะ Ten of Pentacles Seven of Cups Five of Wands แล้วก็ Three Three of Cups ในความสัมพันธ์นี้อาจารย์ยังมองเห็นในความสัมพันธ์ที่มันยังมี third party มี third party มันเลือกไม่ได้ เขาเองเขาอาจจะเลือกไม่ได้ก็ได้เขามีเจ็ดถ้วยเลยนะ เขามีเจ็ดถ้วยในความคิดของเขามันฟุ้งมาก มันเป็นความคิดที่ที่ ในใครบางคนอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า ในความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีใครบางคนที่มี มีคนของตัวเองอยู่แล้ว คนข้างกายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันดูไม่ราบรื่น มันดูหวาดระแวงกัน มันดูความสัมพันธ์นี้ มันไปต่อได้ยาก มันมีการทะเลาะกันอยู่เป็นเนืองๆ ทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆ เพราะนั้นในความสัมพันธ์ที่ได้ได้ได้มีความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะไปได้ยากนะ เกิดการทะเลาะกันระวังความทะเลาะทะเลาะกันนะจ๊ะอืม ถึงทะเลาะกันยังไงคุณก็ยังคงจะกลับมาคุยกันได้นะ ถ้าถามว่าจะกลับคุยกันได้ไหมกลับมาคุยกันได้ กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ แต่ว่าให้วางวางสิ่งที่คุณทะเลาะกัน วางปัญหาลงบ้าง วางปัญหาแล้วก็ปัญหาที่คุณคิดทั้งสองคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเค มันไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ก็บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรคิดก็อย่าไปคิดมันบางสิ่งบางอย่างที่ควรคิดก็คิดไปประมาณนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ X of Pentacles อดีตที่ผ่านมาก็พยายามจะคุณยังกับเขายังต้องทำงานร่วมกันไหมในบางคนสวนกันในที่ทำงานบางคนเป็นเจ้านายลูกน้องบางคนยังยังเดินสวนสวนกันไปสวนสวนกันมาความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ยากยาก เดินไปเดินมากันอยู่นั่นแหละ สวนกันไปสวนกันมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยมีการวางแผนอะไรเอ่ย มีการวางแผนและเฝ้ารอ อาจจะมีการง้องอนอาจจะมีการงอนกันและไม่การงอนง้อกันก็ได้มีการงอนง้อมีการมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบอีกคนหนึ่งเอาแต่ใจอะเอาแต่ใจอยากเอาชนะฉันฉันไม่ได้ผิดฉันไม่ได้ผิดฉันก็ไม่ง้อประมาณนั้นประมาณนั้นอืมอ่ะ วันนี้ครั้งแรกที่อาจารย์ออกกล้องเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังแบบมันยังอ่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะเขาคิดยังไงกับคุณน้ำ เขาคิดว่าเขาคิดว่าเขาเริ่มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันยากลำบาก มันเหนื่อยมันเหนื่อยใครบางคนมีครอบครัวแล้วจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเขาที่เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้ต้องทำใจค่ะต้องทำใจยอมรับในสิ่งที่คนเป็นให้ได้ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นให้ได้อย่าหึงอย่าหวงเกินเกินไปอย่าจุกจิกเกินเกินไปหรือถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็เป็นเช่นนั้นเลยมีความรู้สึกว่าคุณก็พยายามเขาโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลักแน่ๆเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะมาอยากได้อยากได้ต้องการสิ่งต่างๆ เขาบอกว่าให้ทำใจได้เลยค่ะ เขาพยายามทำใจกับคุณอยู่ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะอ่ะ คุณหลักคิดยังไงคุณหวงขี้หึงขี้หวงไหมเราขี้หึงขี้หวงและคุณรู้สึกถึงความน้อยใจไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาคุณไปรับข่าวสารอะไรมาคุณอาจจะไปได้รับข่าวสารบางสิ่งบางอย่างมาแล้วทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจความไม่สบายใจนั้นมันเลยทำให้คุณสองคนทะเลาะกันทำให้คุณเป็นทุกข์ในความสัมพันธ์แต่มันจะมีการที่จะมาพูดมาคุยแล้วมาเคลียร์กันได้ถ้าอีกฝ่ายยอมลงให้กันและกันยอมอา อาอารมณ์อย่าแรงยอม นิ่งยอมคิดลองคิดดูว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณอาจจะคุยกับคนราศีกันราศีธนูราศี ราศีมีน น้ำกรกฎมีนพฤศจิก อาจารย์มองว่าใครสักคนหนึ่งใครสักคนหนึ่งในที่นี้อาจจะมีเจ้าของแล้วหรือคุณทั้งคู่อาจต่างคนต่างมีเจ้าของความสัมพันธ์เลยไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบมันก็มีปัญหาเข้ามาเป็นปัญหาจุกจิกกวนหัวใจให้คุณไปไปในความสัมพันธ์นี้ยากนะคะโอเคไหมอ่ะ น้ำจ๋ากรกฎมีนพฤศจิก อ่าบางคนที่เลิกกันบางคนที่เบรกกันไปบางคนที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว นะคะ มีโอกาสกลับมาพูดมาคุยกันได้ไหมคะมีโอกาสกลับมาพูดมาคุยกันได้ไหม ถามว่ามีไหมมีโอกาสค่ะมีโอกาสแต่การที่จะกลับมาพูดมาคุยโอกาสนั้นอย่าเอาบุคคลที่สามมาเป็นตัวตั้งเพราะถ้าคุณเอาบุคคลที่สามมาเป็นตัวตั้งในความสัมพันธ์นี้ทุกอย่างจะจบลงนะทุกอย่างจะจบถ้าคุณคิดว่าอาอารมณ์ของการอารมณ์ของความหึงหวงอารมณ์ของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งทุกอย่างมันจะจบจริงๆมันอยากมีกันไว้แหละมันอยากมีกันไว้แต่ มันมีภาระหน้าที่มันมีความรู้สึกว่าในบางคนที่มันไม่สามารถจะไปต่อได้เพราะว่า คือถ้าจะอยากได้ความชัดเจนจากความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆไปได้ไปได้อืมยังมีโอกาสกลับมาได้ยังพูดคุยได้ อ่ะเขาคิดให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนเขาอยากให้กลับมาค่ะเขาอยากให้กลับมาเขาต้องการให้กลับมามากๆเลยนะแต่ว่าในความการกลับมานี้เขาอยากให้มารักกันดังเดิมแต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างที่มันมีปัญหาคาใจกันนั้นให้จบลงให้จบลงให้พูดให้คุยและให้ฟังกันบ้างประมาณนั้นเขาจะให้ความชัดเจนหรือเขาอยากให้คุณให้ความชัดเจนกับเขามากกว่านี้อืม คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณเป็นคนค่อนข้างละมุนมีคนเข้ามานะอาจจะมีในอนาคตอาจจะมีคนเข้ามาหรือคนเก่าๆก็ย้อนคืนแต่คุณเป็นคนที่เอาแต่ใจอ่ะ บางครั้งความเอาแต่ใจของคุณนะเป็นบ่อเกิดแห่งปัญหาทุกอย่างเลยความเอาแต่ใจอยากให้คนอยากให้คนที่คุณคบทำแบบนู้นทำแบบนั้นทำแบบนี้ในความคิดของคุณและพอเขาทำพอเขาทำตามที่คุณต้องการไม่ได้แล้วคุณก็โมโหคุณก็โกรธคุณก็ทะเลาะคุณก็จะจบอาจจะเพราะมันอาจจะมาจากเหตุเพราะความขี้หึงขี้หวงแล้วในบางคนยังอยู่ในสถานการณ์ของการทำงานร่วมกันในสถานการณ์ของการที่จะอยู่ร่วมกันนะคะประมาณนั้นคือเขาเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้สูงนะเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นระวังละกันคนคนนี้ชอบสั่งชอบ control ชอบสั่งชอบ control ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก เดี๋ยวนะคะอาจารย์ดุเด็กหน่อย อ่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอ่า เดี๋ยวนะคะไม่ใช่คุณอ่าในความสัมพันธ์นี้นะคุณมีคนเข้ามาหรือ เขาเองอ่ะเขาก็มีคนเข้ามาพบปะกันด้วยจะพบปะกันด้วยการการงานประสานงานกันด้วยการงานเลยเป็นบ่อเกิดแห่งความ หึงหวงก็เป็นได้ มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะเขานะอืม The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีเมษ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าอะไร เขาโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลักค่ะสิ่งที่คุณต้องการเขาทำไม่ได้เขาได้แต่นิ่งเฉยในความสัมพันธ์แล้วอยากให้คุณเข้าใจเขาอยากให้คุณเข้าใจความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถ้าเราเป็น third party หมายถึงถ้าบางคนในบางคู่บางคนนะคะแอบคบแอบคุยกันอยู่ในในในสถานการณ์ที่คุณหรือใครสักคนมีเจ้าของแล้วน่ะมันยากและให้คุณพยายามเข้าใจประมาณนั้นแต่ยังไงถึงยังไงก็แล้วแต่เขาโฟกัสกับครอบครัวเขาเป็นหลักค่ะอืมอ่ะ คุณล่ะฝากบอกได้จะฝากบอกอะไร เขาก็บอกว่าเขาเองอ่ะเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในสิ่งที่คุณต้องการเลยนะ อย่างเขารู้ปัญหาทุกอย่างแหละ เขารู้ปัญหาทุกอย่าง แต่เขาอยากให้คุณเข้าใจเขามากกว่านี้ ถ้าคุณฝากบอกเขาได้ คุณจะฝากบอกว่าอะไร คุณจะฝากบอกว่าโอเค ต่างคนต่างมีใจค่ะ ต่างคนยังรู้สึกดี ต่างคนต่างมีใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาอารมณ์ คุณอารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดเรื่อยๆ มีความรู้สึกหงุดหงิดทางอารมณ์ หงุดหงิดทางความรู้สึก บางทีอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ ไม่อยากวิ่งตามความรักนี่แหละ มันเหนื่อย คุณเอง คุณ คุณ คุณเหนื่อย คุณอยากจะกลับมารักตัวคุณเอง แล้วมาอยู่ในพื้นที่ของคุณเอง แล้วก็รอ อยากจะรอให้เขาเข้าใจ อยากจะรอให้เขากลับมา อยากจะรอให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่การกลับมานั้นต้องกลับมาด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วย ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ให้กับน้ำไพ่แนะนำนะคะ ยังมีโอกาสกลับมาได้ แต่คุณต้องพูดจากันอย่างเปิดเผย และก็ต้องพูดจากันแบบว่าไม่โกหกกันอะไม่โกหกกัน ทำพูดอะไรเราก็ทำให้ได้ตามที่รับปาก พูดอะไรเราก็ทำให้ได้ในสิ่งที่ต้องทำด้วย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาได้ แต่มันการการกลับมานั้น มันต้องอดทน มันต้องอดทน อดกลั้น มันต้องปรับตัว ยอมรับในความที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นให้ได้ ถ้าคุณยอมรับในฝ่ายที่เขาเป็นได้ คุณก็จะสบายใจกว่านี้ มันมีโอกาส แต่ตอนนี้มันมีคนบางคนที่มันหยุดนิ่งอะน้ำ มันหยุดนิ่ง มันไม่ไหวติง มันไม่คิด คือบางคนก็มั่นใจเขาอาจจะ คุณอาจจะเป็นคนคิดว่าคุณไม่ถูก ไม่ผิด คุณไม่ได้มีอะไรผิด คุณมั่นใจว่าคุณทำอะไรก็ถูก ก็เลยไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ก็เลยอยู่นิ่งๆ ให้เขามาง้อ <laughs> ให้เขามาง้อ แล้วคุณก็ไม่ไว้ใจเขา หรือเขาไม่ไว้ใจคุณไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ แต่คุณก็ฉลาดนะ อาจจะบอกเลยยังไงคุณก็ฉลาด ให้คุณอดทนอดกลั้นอีกนิดกับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ สามดาบมาบอกว่าถึงมันจะเจ็บหน่อย ถึงมันจะทุกข์ ความ ความทุกข์อ่ะ มันทุกข์เพราะความรู้สึกของคุณเอง ความรู้สึกของคุณเองที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากทุกข์ก็พยายามโฟกัสกับสิ่งอื่นเป็นหลัก แต่คุณจะจัดการได้นั่นแหละ The Magician มาบอกว่าคุณจะสามารถจัดการทุกๆปัญหาได้ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเป็นกังวล ถึงจะ ถึงจะหนักใจบ้าง ถึงจะเครียดบ้าง ถึงจะ ทุกข์ใจบ้าง แต่อย่าลืมความไว้ใจเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณยังหวาดระแวง ถ้าคุณยังคิดมากในความสัมพันธ์นี้ ต่อให้ยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็ไปได้ยาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณควรที่เขาเรียกว่าคุณควรจะไว้เนื้อเชื่อใจบ้าง มันจะมีความสุขวันนี้นะจ๊ะ น้ำจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ แอสไซ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราเจอกัน เดี๋ยวต่อไปคุณจะได้เห็นหน้าอาจารย์มากยิ่งขึ้นและบ่อยยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อเพื่อเบื่อกับ เบื่อกับโต๊ะแล้ว เบื่อกับดอกไม้แล้ว ก็ไม่เห็นหน้ากันบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเมื่อวานนี้ไลฟ์ไลฟ์สดเอออาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เซ็ตกล้องก่อน กล้องอาจารย์ยังไม่โอเคเลย รู้สึกว่ามีปัญหามากๆกับกล้องเลยแหละ คือมันไม่ได้เป็นที่กล้องหรอกนะ น่าจะเป็นที่เราเซตระบบหรืออะไรไม่ดีเท่าไหร่ กล้องยังคงร้อนอยู่ เมื่อกี้ลองไปแล้ว เมื่อกี้อาจารย์ใช้กล้องตัวใหญ่ถ่ายก็ถ่ายไม่ได้ ตัวนี้มาใช้กล้องตัวเล็ก ดีกว่ากล้องตัวใหญ่อีก <laughs> ก็เลยแบบว่าอะไรวะเนี่ย จะจะซื้อมาทำไมให้มันเปลืองตังค์ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ